สวัสดีค่ะทุกคนรู้ไว้ใช่ว่าใน 5 นาทีกับพัชรีไหมสุข เกร็ดสาระดีๆที่คุณควรรู้ วันนี้เสนอตอนวิธีสังเกตสัญญาณอันตรายต่อการละเมิดทางเพศเด็ก ปัจจุบันเรามักจะได้เห็นข่าวเด็กถูกกระทำทางเพศกันบ่อยครั้งนะคะ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง คนที่คิดจะกระทำทางเพศกับเด็กส่วนใหญ่ก็มักจะลงมือทำช่วงที่เด็กอยู่บ้านตามลำพัง เมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วเราก็มักจะได้ยินคำพูดของพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองว่าไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกของเรา เพราะเคยเห็นแต่ในข่าว วันนี้จะมาแนะนำวิธีสังเกตพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงสัญญาณอันตรายว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับบุตรหลานของท่านได้พอสังเขปนะคะ ประการที่ 1 คนเหล่านี้จะเข้าหาผู้ปกครองเด็ก เพื่อสร้างความไว้วางใจ กระบวนการนี้อาจใช้เวลาหลายเดือนหรือแม้กระทั่งเป็นปีเลยนะคะ เพื่อที่จะก้าวข้ามการระวังตัว การป้องกัน และเพิ่มการยอมรับจากครอบครัวของเด็ก คนประเภทนี้มักจะเป็นคนใกล้ชิดที่เรารู้จักมักคุ้นกันดีค่ะ เช่น เพื่อนพ่อ เพื่อนพี่ เพื่อนบ้าน โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีการตั้งวงกินเหล้ากันบ่อยครั้ง มีความเสี่ยงสูงสำหรับเด็ก ไม่ได้ให้ระแวง แต่ควรจะระวังหากคุณมีลูกสาวนะคะ ประการที่ 2 คนเหล่านี้ก็จะมองหาและเลือกเด็กที่ต้องการให้เป็นเหยื่อ เช่น เด็กที่มีความเปราะบางในด้านต่างๆ ขาดความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกโดดเดี่ยว ไร้คุณค่า โหยหาความรักความอบอุ่น ต้องการการยอมรับจากผู้อื่น หรือเด็กที่ผู้ปกครองปล่อยปละละเลย ไม่ค่อยจะเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะคะ ประการที่ 3 การสร้างความไว้วางใจกับเด็ก ผู้กระทำก็มักจะเฝ้าสังเกต และก็พยายามทำความรู้จักกับเด็กว่าเด็กมีความต้องการอะไร แล้วจะหาสิ่งเหล่านั้นมาให้ แสดงความรักความห่วงใย เอาใจใส่ในรายละเอียดต่างๆของเด็ก และเริ่มที่จะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเด็ก เพื่อให้เด็กไว้ใจ และยอมแยกห่างจากครอบครัว มีการเสนอตัวเข้ามาดูแลเด็กเวลาที่ผู้ปกครองไม่ว่าง หรือพยายามที่จะทำอย่างอื่น เพื่อสร้างโอกาสที่จะให้ได้อยู่ตามลำพังกับเด็ก โดยที่ไม่มีใครเข้ามาขัดจังหวะ ซึ่งจุดนี้ล่ะค่ะที่ผู้ปกครองหลายคนก็อาจจะตกหลุมพราง และดีใจว่ามีคนมาดูแลเอาใจใส่ลูกแทนเรา ประการที่ 4 เมื่อสร้างความคุ้นเคยแล้วก็จะเริ่มแสดงออกทางเพศกับเด็ก โดยมักจะเริ่มจากการสัมผัสที่ดูเป็นธรรมชาติ เช่น การโดนตัวเด็กโดยบังเอิญ หรือสัมผัสร่างกายเด็กโดยการหยอกล้อ หรือเล่นกับเด็ก เพื่อให้เด็กคุ้นเคยและจะได้ไม่ขัดขืน แล้วก็จะมีการฉวยประโยชน์จากความอ่อนต่อโลกของเด็กเพื่อที่จะยกระดับความสัมพันธ์นะคะหลังจากนั้นก็จะใช้วิธีการข่มขู่หรือบังคับให้เด็กเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับทำให้เด็กไม่กล้าที่จะบอกพ่อแม่ไม่กล้าที่จะบอกบุคคลใกล้ชิดเช่น ขู่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่แม่ก็จะเกลียดเราหรือไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเป็นเรื่องจริงหรือบางครั้งอาจจะขู่ว่าถ้าบอกใครก็จะทำร้ายคนในครอบครัว บางกรณีมีการตำหนิว่าเป็นความผิดของเด็กที่ยินยอมเองสุดท้ายเมื่อเด็กทนต่อความกดดันไม่ไหวก็จะบอกพ่อแม่ และในหลายๆกรณีสายเกินกว่าที่จะแก้ไขได้นะคะเพราะฉะนั้นหากท่านพบเห็นเด็กที่ถูกกระทำก็สามารถที่จะติดต่อพนักงานคุ้มครองเด็กในระดับจังหวัดได้โดยโทรที่สายด่วน 1300 หรือโทรที่มูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก 02-412-1196 ในเวลาราชการนะคะรู้ไว้ใช่ว่าอย่าทิ้งบุตรหลานไว้ตามลำพังเพราะอาจเกิดเหตุอันตรายกับเด็กได้มาร่วมปกป้องลูกสาวของชาวโลกเสมือนหนึ่งลูกสาวของท่านเองอย่าลืมติดตามเกร็ดสาระดีๆที่คุณควรรู้ได้ในตอนต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ